สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทำเครื่องคิดเลขหน้าจอสัมผัสด้วย Arduino กันนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำเครื่องคิดเลขหน้าจอสัมผัส Arduino นะคะ หนึ่ง Arduino Uno เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ชิป เอ ที Mega สามร้อยยี่สิบแปด พี มี สิบสี่ ขาดิจิตอล ไอ โอ หก ขาสามารถใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ได้ และ หก ขา Analog Input ค่ะ ใช้แรงดันไฟฟ้า ห้า โวลต์ และสามารถจ่ายกระแสไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี หรือ ดี ซี Jack ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทำโปรเจกต์อิเล็กทรอนิกส์และ ไอ โอ ที ค่ะ สอง นะคะ ไอ ซี Module หน้าจอ สองจุดสี่ นิ้ว ที เอฟ ที แอล ซี ดี เอส ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เอส ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะคะ เป็นไดรเวอร์ ที เอฟ ที แอล ซี ดี Controller ที่ใช้สำหรับควบคุมการแสดงผลบนหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็ก โดยเฉพาะจอ ที เอฟ ที Thin Film Transistor แอล ซี ดี ที่มีสีสันสดใสและรองรับความละเอียดสูงค่ะ สาม นะคะ สายต่อวงจร Jumper Male to Female ค่ะ เป็นสายที่ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ประกอบด้วย Male ตัวผู้ Female ตัวเมีย ใช้สะดวกในการต่อวงจรโดยไม่ต้องมีบัตรกรีค่ะ
สี่ นะคะ สาย ยู เอส บี ใช้สำหรับการอัปโหลดโค้ดไปยัง Arduino Uno และใช้จ่ายไฟให้กับ Arduino Uno ค่ะ
การต่อสายวงจร จะต่อจาก Touch Display ไปที่ Arduino Uno สายที่ หนึ่ง วี ซี ซี ไปที่ ห้า วี จี เอ็น โอ ไปที่ จี เอ็น โอ ซี เอส ไปที่ เอ ห้า Reset ไปที่ เอ สี่ ดี ซี ไปที่ เอ สาม เอส ดี ไอ ไปที่ สิบเอ็ด เอส ซี เค ไปที่ สิบสาม แอล อี ดี ไปที่ เอ ศูนย์ เอส ดี โอ ไปที่ สิบสอง T ขีด ซี แอล เค ไปที่ สาม T ขีด ซี เอส ไปที่ สอง T ขีด ดี ไอ เอ็น ไปที่ ห้า T ขีด ดี โอ ไปที่ สี่ และ T ขีด I I R Q ไปที่ หก และหลังจากการต่อสายวงจรให้เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับ Arduino Uno อาร์ สาม แล้วต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่ออัปโหลดโค้ดเข้ากับ Arduino Uno อาร์ สาม ค่ะ
การทำงานการทำงานของเครื่องคำนวณหน้าจอสัมผัส Arduino ต้องอัปโหลดโค้ดด้านล่างลงใน Arduino และเปิดใช้งานเครื่อง เครื่องคิดเลขจะแสดงผลบนหน้าจอ แอล ซี ดี และสามารถป้อนตัวเลขใดก็ได้ในการคำนวณ และทำการคำนวณ และสามารถปรับเปลี่ยนโค้ดเพื่อให้มีตัวเลือกที่มากมายในการคำนวณได้ และก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ